โอเคมาสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc อีกรอบแล้วก็ Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า adustytrip กันอีกรอบหนึ่งก็ไม่เชิงอีกรอบหนึ่งหรอกไอ้สักอัดกูมาอัดในรอบ2เดือนเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้มาจะมาเล่น biome อะไรนะ biome หญ้าใช่ไหมนั่นแหละที่มันแบบเพิ่งอัปเดตมาแต่ว่าผมจะมาเล่นโหมด classic เว้ยนี่นะครับซึ่งเอาตรงๆผมขอบอกก่อนนะผมเล่นแล้วผมอัดไปก่อนหน้านี้แต่ รู้สึกว่าคลิปมันจะถามว่าคลิปมันก็โอเคแต่แบบ มันไม่ค่อยถูกใจกูแล้วมันไม่ได้ perfect ขนาดนั้นเพราะว่าอย่าง อุปสรรคหลักๆเลยก็คือไมค์กูเนี่ยเสียงพูดกูเนี่ยมันเบามากนะครับตอนไอ้คลิปนั้นที่ผมอัดไปอ่ะก่อนหน้านั้นนะมันเบามากก็คือกูใช้ไมค์โน้ตบุ๊กตอนนั้นกูเผลอใช้ไมค์โน้ตบุ๊ก คือไอ้ที่กูใช้ตอนนี้เป็นไมค์แบบที่กูซื้อมาเป็นไมค์แบบของมันเลยไม่ใช่ไมค์ของโน้ตบุ๊กนะครับซึ่งเสียงมันเบามากเว้ยนะครับแต่ว่าการเล่นทางนั้นก็ทำให้กูได้เพื่อนมานั่นแหละก็คือคนนี้ เนี่ยให้กูได้เพื่อนมานะแต่ว่าพี่แกจริงๆอยากไปเล่นโหมดทะเลทรายโหมด original มากกว่านะแต่ว่ากูอยากเล่นโหมด classic กูจะไปเก็บโทเค็น จริงๆกูก็ไม่อยากไปเก็บโทเค็นหรอกนะแต่ว่าแม่งกูไม่รู้จะอัดที่อะไรกูมาอัด adustytrip นี่แหละนะ <laughs> โอเคไปเล่นกันเลยนะครับผมโอเคมาตอนนี้ก็เข้ามาถึงแล้วนะไปเล่นกันเลยนะครับผม โหมด classic นะ โอเคมาเรามาถึงแล้วนะโอเคเดี๋ยวเก็บทิกไปก่อน โอเค ท่านผู้ชมสังเกตนะผมได้โทเค็นมา3นะก็คือกูเล่นก่อนหน้านั้นแต่ว่า นั่นแหละเนาะ <laughs> มันไม่สมบูรณ์นะครับแถมเพื่อนที่มาด้วยนะจริงๆอ่ะมันมากัน4คนแหละแต่ว่าแม่งออกไป2เหลือไอ้หมอนั่นคนนึงอ้าวเฮ้ย inventory ผมยังอยู่เหรอเฮ้ยท่านผู้ชม มันยังอยู่ สวยเลยกูไอ้สัตว์สวยเลยสวยเลย โอเคนะ map เอ้ยไม่ใช่ map โหมดนี้นะเป็นโหมดที่บอกเลยว่าเป็นโหมดที่ง่ายสุดแล้วเป็นโหมดที่ทำให้กูนั้นหลงรัก adustytrip มากกว่าเดิมตรงที่ว่าแม่งเป็นโหมดที่ง่ายเหี้ยน้ำกับน้ำมันนี่เป็นอะไรที่แบบโหมดที่โคตรยากแบบยากเหี้ยเลยอ่ะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบหมายถึงน้ำมันเครื่องนะแบบน้ำกับน้ำมันเครื่องมันหมดยากนะครับผมแต่ถ้าเป็นน้ำมันปกติก็กลางๆนะไม่ได้หมดเร็วแล้วก็พวกน้ำมันพวกนี้ข้างทางมันก็มีนะครับแถมให้เยอะด้วยนะถือว่าเป็นการฉลองที่ดีนะครับผมถือว่าผู้สร้างบอกว่า มึงเจอของยากมาเยอะเยอะแล้วใช่ไหมมึงเจอของง่ายหน่อยนะกูเห็นใจโทษทีโทษที ใช่กูว่าผู้สร้างก็น่าจะคิดอะไรอย่างนั้น <laughs> โอเคมานะครับเติมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปเติมอาหารแป๊บนึงเอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้โอเคกระเป๋าแม่งไม่เหลี่ยมเลยอ่ะโอ้ไม่มีความเป็นเลโก้เลย โยโยไอ้เหี้ยเดี๋ยวโอเคนะครับเก็บมันไม่มีอาหาร โอเค อย่างเรียบร้อยไป let's go man แต่ ข้อเสียที่ผมสังเกตได้นะก็คืออาหารนะมันค่าอาหารเราจะหมดไวผมไม่รู้นะว่าเกมหลักมัน แล้วกูจะ กดเบรกมือขึ้นทำไมในเมื่อกูกดลงแล้วนะครับก็คือเกมหลักมันเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าเกมหลักมัน หิวเร็วขนาดนั้นไหมเพราะกูบอกแล้วไงกูไม่ได้เล่นมารอบในรอบ2 เดือนนะแต่ว่าถ้าเล่นในโหมดนี้เนี่ยก็คือมันแบบ จะว่าไงคือมันหมดเร็วอ่ะ ว่างั้นนะครับผม ฉะนั้นในการกักตุนเสบียงอาหารเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับรวมถึงน้ำมันเนี่ยถ้ามึงฟาร์มได้เยอะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะเฮ้ยแวะก่อนเดี๋ยวผมเก็บตุนเสบียงในช่วงรอบแรกก่อนนะครับสัก1 กิโล2 กิโล2 กิโลเชี่ย2 กิโลเมตรแรกนะครับแล้วก็จากนั้นก็ยิงยาวนะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ มันจะแบบอะไรมันจะมีอีเวนต์อ่ะทุกๆ2 กิโลนะครับ นะแล้วก็แต่ละอีเวนต์มันก็จะให้โทเค็นเรา1โทเค็นนะรวมๆก็คือต้องไปถึงสักประมาณ10,000 เมตรนั่นเองมีซอมบี้อีกตัวบ่ไม่มีเนาะ โอเค วางของไว้ก่อน โอเค แล้วก็ดูก่อนดีว่ามัน ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มีเหี้ยอะไรให้กูเลย bro come on man เอาแล้วกูจะจ่อยกูทำไมเนี่ยเก็บอ่ะไปกันโอเคมา เจอกู ตายสองนัดตาย มานี่โอเค สวย จากนั้นก็ดูดิมีอะไรมีอาหารให้กินไหม มีย่อม <laughs> เฮ้ยผมชอบเลยมัน คิดถึงนะทำให้คิดถึง ตายซะ ดูดิมีอะไรบ้างในนี้โว้ของก็เยอะอยู่นะ มีเครื่องยนต์โอเค นี่เป็นน้ำมันอุ้ยน้ำมันรถแล้วก็แก๊สโอ้นี่มันมีแต่ของดีๆแต่กูแดกน้ำก่อนเดี๋ยวไปเติมแก๊สก่อนนะไปเติมแก๊สก่อน โอเคจากนั้นก็เอาน้ำมันเครื่องมาไว้แปะได้ไหมอ่ะไม่ได้เหรอ โห เอาอย่างนี้แล้วกันเอาไว้อย่างนี้แล้วกันเหมือนจำได้กูก็จำได้อยู่ ได้เหรอวะ อ่ะเอาได้เหรอมันต้องขึ้นลูก มันไม่ต้องขึ้นแบบข้อความว่าให้ กด Z ให้ได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวดูดิ เหลืออะไร โอเคเหลือ เพียงพอที่กูจะใช้ไปอีกชาตินึงได้แหละ โอเคมันจะครบกิโลที่2แล้วนะซึ่งกิโลที่2จะมีอีเวนต์เว้ยเดี๋ยวรอดู
2 seconds later.
โอเคมานะครับมันจะมีบอสไปซึ่ง มันก็ไม่ยากอะไรหรอกนะ เป็นทางของ นายอย่ามายุ่งกับทางของฉันนะโอเค นะครับพร้อมกับเพลงสุดมันที่กูต้องปิดก่อนนะครับก่อนที่แม่งกูจะติดลิขสิทธิ์ นะอะไรเนี่ย ไฟล์ qbot summon ไฟล์ qbot นั่นไงเจอแล้วตายสวยนะครับ เย่ง่ายครับไม่ง่ายไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากตาย นะมึงก็ด้วยอีกตัวหนึ่ง ตายตาย เออ โอเค AK มัน infinite โคตรดีนะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนกันเนี่ย Where is this bro? Where is this? อยู่บนนั้นเหรอนะนะนะโล้นๆใหญ่ๆนั่นนะ เอาบราไม่หายไปแล้ว นี่ไง ตาย เออ อีกตัวหนึ่ง อยู่นั่นเหรอ ใช่ ตายตายโอ้ยเออเอออุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้ my god bro รุนแรงจังวะ ดีที่แม่งโดนแล้วกูไม่ตาย โอเค ไปกัน โอเคสำรวจดูดิว่ามี อะไรบ้าง ผมต้องการฟู้ดผมต้องการอาหารนะ โอเค มา <coughs> ทำไมคอกูแหบแล้ววันนี้ ไม่รู้เดี๋ยว โดน สวย โอเค ดูดิว่ามีอะไรนี่ ว้าว what's that man? นั่นมันอะไร มีไอ้กินได้เหรอ อ่ะ กิน มีอะไรก็กิน เอ๊ะ อันนี้ โอเค สวย ได้มาแล้วอันนึง เดี๋ยวผมเอาไปวางไว้ข้างนอกปึ๊บก่อน เอา ข้างบนผมก็จะมีอาหาร โอ้โห มีเยอะเลยฮะ กินก่อนเลย พายมันให้เยอะมากเลยฮะ
Yum.
ย่ำย่ำ โอเคกางกระเป๋าก่อน ผมจะเอาอาหารเข้ามาเก็บนะ เป็นไว้ใช้ไว้กินยามฉุกเฉิน เอา AK ใส่ก่อน อาหารแรกที่ผมจะเข้ามาคือพาย ซึ่ง มันหายไปหมดแล้ว เอาไก่งวงเข้ามาก็ได้อะ ทำไมมันไม่ได้วะ เดี๋ยวแก๊ปก่อนอะ มันไม่ได้อะชิ้นใหญ่ไปวะ อะถ้าเป็นแบบพวกชิ้นเล็กๆอย่างบัฟเฟิลเนี่ยบัฟเฟิลมันชิ้นเล็กมากเลยนะเว้ย Dude come on ติดไว้ไหนดีหลังรถเลยไหม เออ ติดไว้อย่างนี้แหละ เออ ติดไว้อย่างนี้แหละ โอเค สวยสวยสวยไปกันต่อครับ ไปกันต่อ มาตอนนี้เราถึงกิโลเมตรที่4นะครับ ซึ่งมันจะเป็นสะพาน แต่มันจะเป็นสะพานเวอร์ชันเก่าที่แบบว่ามันต้องแบบวิ่งกระโดดข้ามอะไรอย่างนั้นนะแบบต้องมีแบบกระโดดข้ามสะพานอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยว stop ก่อน โอเค ผมจะเอาพวก twig นะ twig โอเคออกมา โอเคไปกัน โอ้เร็วไปเร็วไปก็ไม่ดีเร็วไปก็ไม่ดี เดี๋ยวค่อยแบบเร่งความเร็วแบบเฮ้ยอย่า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 ตกอย่าตกอย่าโอ้โหมันเฮ้ยควบคุมยากนะเอาตรงควบคุมยากควบคุมยากซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากนะสะพานอะไรอย่างเงี้ย เสียงตก เฮ้ยแม่งเอ้ย น่าจะได้น่าจะได้อันนี้น่าจะได้ เออโอเค เอ๊ะผมมันเห็น จิตอยู่ มานี่ ฮึบ สวย โอเคอีกสามอีกสาม โอเค เอา โอเคพร้อมไปไปกัน ฮึบไป yes I did it I did it โว้โอเคโอเคมาครับกลับสู่ normal mode กลับสู่สภาพเดิมนะแล้วก็ไปครับ เหยียบให้เต็มที่แล้วก็ไปเลย บ๊ายบายแม่งโคตรหวาดเสียวเลยแต่มันน่าจะง่ายใช่ใช่มันง่ายอยู่ง่าย เนี่ยแค่ต้องกะดีๆเฉย โอเคตอนนี้เราเหมือนอยู่แถวบริเวณโรงพยาบาลนะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวไหนวะไหนเห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยนะผมจะทำการ เอาปืนออกมาแล้วก็ไปยิงพวกซอมบี้ก่อนนะแล้วก็ไปเก็บของข้างในเพราะผมเห็นนี่เนี่ยมันเยอะมากเลยเว้ยเหมาะกับการแบบทั้งมีทั้งอาหารทั้งพวก น้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ว้าว look at this โอเค เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน
What delicious.
เฮ้ยเสียงมันโคตรไอ้นี่เลยโอเคเดี๋ยว เอาน้ำมันถังสุดท้ายไปเติมหรือว่าจะเก็บไว้ดีวะเติมอะไรเติมอะไรเติมดีไหม อ๋อ เติมก่อนก็ได้อะเติมให้เต็มถังเลยนะเพราะว่ามัน คงไม่อะไรมากหรอกแล้วอีกอย่างคือถ้า เนี่ยถึง40ลิตรแน่นอนเนี่ยถ้าถึง40ลิตรปุ๊บคือมึงขับยาวเป็นแบบ ผมเดาว่าถึงกิโลเมตรที่2ที่20ได้เลยอ่ะ นั่นแหละ
2,000 years later.
มาครับตอนนี้ถึงกิโลเมตรที่6ฉันดูเหมือนจะ กูนะอ่ะฮะฉันจะ คนสุดท้ายโอเคได้เจอกับพวกโจรสลัดใช่ไหม easy ครับกูผ่านมาแล้ว โอเค ไปวาง inventory ก่อนแล้วก็หยิบ AK47 กระบอกมาแค่นี้มันก็เคลียร์ทุกอย่างให้แล้วครับ มานี่ดิ มา ว้าว โอ้ โอเคโอเคประชิดไม่ได้ครับประชิดไม่ได้เดี๋ยว มันจะได้เปรียบ เวียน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  มานี่ มานี่ เคมาลำสุดท้าย ว้าว มาดิ ฮะ Robloxian win ว้าว ตายซะ โอ้ข้างล่างมีเยอะแฮะ ว้าวไม่แห่มาเลยเฮ้ยแฮก เฮ้ย ได้เล่นใหม่ บราเป็นอะไรที่ทรมานเหี้ยเลย ไม่น่าจะมีตัวอะไรเลยเนาะ โอเคไม่มี โอเคไปกันนะเหลืออีก2ด่านซึ่ง ด่านสุดท้ายก็คือ10กิโลน่าจะเป็นบอสนะให้ผมเดา เพราะว่าการที่จะเก็บก็นั่นแหละนะเหลืออีก2โทเค็น โอเคอยู่ดีๆแม่งก็มืดร้อยวันพันปีแม่งไม่มืดเสือกว่ามืดตอนนี้ ให้มันดู โอเคกูรู้แล้วน่าจะเข้าธีมแบบธีมสยองขวัญตามบ้านแม่งเลยแหละ โอเค เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยเฮ้ย classic จริงไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยกูไม่ได้พูดนะอันนี้แม่ง classic horror จริง ไอ้เกมนั่นแหละถ้าใครทันก็รู้ดีอยู่นะเสียงเมื่อกี้มันคืออะไร อ๋อหยุดก่อนดิ โอเค มา ดูดิมีอะไรบ้าง อันนี้คือยังไงเนี่ย อันมันหุ่นไลกา เปิดก่อนเปิดก่อน กูมี AK อยู่ไม่กลัวหรอก เปิดมากูเจอเลย มานี่มานี่มานี่ มาดิ มากูพร้อมสาด AK ใส่หน้าประตู ว้าว บุกกับหน่วยสว่านเลยไหม มา ว้าว เหลือ3ตัว เจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่ง เจอหนึ่งมาบุกหน่วยสว่านบุกหน่วยสว่าน เจอแล้วเจอแล้วอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งครับ เหลืออีกตัวหนึ่งครับท่าน <laughs> แม่งบุกหน่วยสว่าน โอ้เวน เดี๋ยวนะ ตายซะมึง นายคิดว่ามันจะง่ายเหรอ ใช่มันง่ายมันง่ายมากเพื่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เดี๋ยวใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่ แม่งมากันเต็มเลย โอเคมาดิ พร้อมอ่ะเหลืออีก3มาดิ นี่ไง นายไม่ควรจะรอด นะ แน่นอนกูรอดกูเก่งไง เว้ยกูจะไม่รอดเพราะไอ้เหี้ยโทเค็น แอนิเมชันโทเค็นนะ โอเค สวยไหมกูเก่งกันไหม โอ้นี่มัน easy เลยนี่หว่า ไม่มีทิกเลยเดี๋ยวค่อยหาเอาก็ได้เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว yes อ้าว finally ผมเจอแล้วโอเคกูได้เป้าหมายที่ตามหาไว้แล้วไปออกนะครับออก
One day later.
โว้โอเคโอเคเมื่อกี้ไม่กระตุกโอเคมันน่าจะถึงเรียบร้อยแล้วนะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับ Final Boss นะจ๊ะ ว้าว โอเคโอเค ทำไมนายไม่ออก กินก่อนนะสัตว์ หลังจากนั้นผมขอวาง ของก่อนแล้วจากนั้นก็เอา AK มาดิ กูพร้อมแล้ว ฮะ อะไรอ่ะ Get high ground ก่อนที่ลาวาจะมาถึงอ้าวไอ้เหี้ย ไป ไปไป ไปไปรีบรีบรีบขึ้นไปรีบขึ้นไปรีบขึ้นไปรีบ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 ขึ้นไปก่อนรีบขึ้นไปก่อนนะ ฮึบ โอเค ออกออกออกรีบไปรีบไปรีบไปมีปืนมีอาวุธหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ขึ้นไปก่อน อ่ะ Get on the ground ฮะ โอ้ yeah man ฮะ มึงนี่มันตัว เอ้ยมึงนี่ตัวร้ายในอาร์เซนอลที่กูเคยอัดไว้นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยก่อนลุกก่อน อะไรวะ ว้าว โอเค easy easy นะ easy ละมั้ง มา <laughs> ว้าวฮึบนี่หลบได้หลบได้ เอ๊ะมันจะมาเป็น wave มันน่าจะมาเป็น wave เหมือนแบบแนว story อ่ะ นั่นแหละ แล้วไงต่อมึง ฮะซอมบี้ ตายซะโอเคสวย แล้วไงต่อ ฮะโอ้หลบหลบหลบลูกบอลลูกบอลโอเค ว้าว ฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอเค โอเคแม่ง เฮ้ย มึงเตะกูไม่ได้หรอก เฮ้ย มานี่มานี่ ว้าว โอเคโอเคมาเป็น wave ให้ผมเดาน่าจะดูจากปริมาณเลือดสามน่าจะสาม wave น่าจะพอกำจัดมันได้นะ โอเคระหว่างนี้ก็รอ โอเค ผมเตรียมวิ่งครับมันมาโซนแถวนี้ โอ้ ซอมบี้โอ้ ไปตายซะ สวย โอ้ ฮึบ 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 โอเค ค่อยๆกระโดดหลบหนีกระโดดหลบหนีไปนะครับกระโดดหลบหนีไปไม่มีอะไรยุ่งยากนะไม่มีอะไรต้องคิดเยอะ โอเคกระโดดหนีไป เออสวย มานี่มานี่มานี่ มาโอ้โห โอเค1แม็ก1แม็กพอดีท่วนโอ้ โอเคเดี๋ยวผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเฮ้ยเออกลับจะลดเสียงเพลงอยู่ช่างแม่งไม่เป็นไรไม่สนละ I don't care I don't care you I don't care you you know มา มา โอเค noob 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 อีกตัว มัน easy วะ อ่ะ ว้าว โอเคก่อนขี่โอ้ยอันนี้มัน summon มา double เลยอันนี้มัน summon มา double เลยนะครับก็ โอ้โหเฮ้ยอันนี้กูไม่โม้อันนี้กูไม่โม้เอ้ยอันนี้แรงจริงอันนี้แรงจริงเฮ้ยอันนี้แรงจริงเฮ้ยอันนี้แรงจริงอันนี้แรงจริงเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 โดนกูอย่าโดนกูอีดอกนึงกูตายได้เลยนะอย่านะเพื่อนอย่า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 โอ้กูไม่น่าท้าทายมันเลยโอ้ ตาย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 นะมึงตายตาย yes <laughs> เว้ย Finally yes แคปไปเลย อ่ะฮะทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณความพยายามของคุณนะ อ่าฮะ โอเคโอเค แต่ว่าการเดินทางก็ยังคงต่อเนื่องโอเคแปลว่ากูสามารถเดินทางไปได้อยู่โอเคโอเค นะ เดี๋ยวกูลดเสียงลงก่อนเพลงแม่งยังไม่ไอ้นี่เลย โอเคการเดินทางยังต่อเนื่องเว้ยนะครับยังไม่สิ้นสุดยังไม่สิ้นสุด โอเค มา AK กูปึ๊บ เก็บ มาพร้อมเดินทางเพื่อนคราวนี้ยิงตรงเลยนะจ๊ะ แล้วก็เอาพายกูมาฮึบ โอเค ไปเอา ถอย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 แม่งเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้แม่งยากจังวะมันไม่แบบไม่นูนๆไม่กลมๆแม่งเหลี่ยมเนี่ย โอเค ไปการเดินทางไม่สิ้นสุดนะ ไปครับ มันจะมีอะไรอีกวะผมว่าน่าจะไม่มีอะไรนะเพราะว่าผมได้5โทเค็นเท่ากับว่ามันจบทุกอย่างแล้วโอเคไปปิดคลิปดีกว่านะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเจ้าพลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ครับผมบ๊ายบาย